กองทัพฟิลิปปินส์กล่าวโทษจีนเมื่อวันอังคารว่าเป็นต้นเหตุของการชนกันของเรือ กองทัพเรือและหน่วยยามฝั่งจีนสองลำขณะพยายามขับไล่หน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์และชาวประมงออกจากแนวปะการังที่เป็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้กองทัพฟิลิปปินส์ระบุว่าจะประเมินวิธีการรับมือกับการใช้กำลังทหารของปักกิ่งต่อพลเรือนกันต่อไป เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์กล่าวว่าการชนกันโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อวันจันทร์ส่งผลให้เรือของหน่วยยามฝั่งและกองทัพเรือจีนได้รับความเสียหายอย่างหนักและอาจมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย การเผชิญหน้าใกล้กับสกาโบโรโซลถือว่าเป็นการปะทะกันครั้งล่าสุดของความตึงเครียดด้านอาณาเขตที่คุกรุ่นมานานในน่านน้ำที่เป็นข้อพิพาทซึ่งเป็นจุดชนวนความขัดแย้งที่น่ากลัวมายาวนานในเอเชียสหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญามายาวนานของฟิลิปปินส์ออกมาประณามว่าเป็นการกระทำที่ประมาทเลินเล่อครั้งล่าสุดของจีนที่มีต่อเรือของฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่ผ่านมา เมื่อวันจันทร์หน่วยยามฝั่งของจีนกล่าวโทษเรือของฟิลิปปินส์ว่าเป็นต้นเหตุของการเผชิญหน้าในครั้งนี้ระบุว่าพวกเขาถูกบังคับให้ต้องขับไล่เรือของฟิลิปปินส์ออกไปหลังจากที่เรือฟิลิปปินส์ลุกล้ำเข้าไปในดินแดนโดยธรรมชาติของจีนแม้จะมีคำเตือนก็ตามหน่วยยามฝั่งจีนไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ปะทะหรือความเป็นไปได้ที่จะมีผู้เสียชีวิต ภาพวิดีโอที่เผยแพร่ต่อสาธารณะโดยหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์แสดงให้เห็นเรือรบจีนลำหนึ่งซึ่งมีหัวเรือหมายเลขหนึ่งหกสี่พุ่งชนหัวเรือของหน่วยยามฝั่งจีนขณะที่ทั้งสองพยายามสกัดกั้นและบังคับให้เรือตรวจการฟิลิปปินส์ บี อาร์ พี ซูลวนออกจากเมืองสกาโบโร สามารถมองเห็นเรือของหน่วยยามฝั่งจีนกำลังใช้ปืนฉีดน้ำเอาสรุปเป็นว่าเรือยามฝั่งของจีนหรือว่าโคสต์การ์ดแล้วก็เรือรบของจีนนั้นช่วยกันรุมต้อนเรือโคสต์การ์ดของฟิลิปปินส์และเรือประมงของฟิลิปปินส์แต่ไม่รู้ต้อนที่ท่าไหนพุ่งชนกันเองเสียหายยับเยิน